แล้วนี่หว่า
ร้อนก็ร้อนร้อนร้อนจังเลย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 โอ้โหร้อนไปหมดแล้วร้อนไปหมดแล้ว <laughs> ร้อนไปหมดแล้ว เอาก็เห็นปากดีไงก็เห็นปากซิ่งไงก็จัดให้หน่อยไงจะไปกลัวอะไรอ่ะคนเก่งไม่อยากเก่งไม่ต้องกลัวดิ เก่งอย่ากลัวไอ้น้อง เอาอย่าร้อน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 แฟนคลับอย่าร้อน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 แฟนคลับเอ็ดดี้อย่าร้อนครับแฟนคลับเอ็ดดี้อย่าร้อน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  อย่าร้อนครับอย่าร้อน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  พี่เกลดีครับพี่
สวัสดีครับ
พี่แก้ไปเลยครับ
พักคนเดียวพอแล้วพี่เราอะ ใส่ต่อเลยพี่
พี่ไปพักมาแล้วน่ะ
โอเค
พักพอละ
พร้อมต่อเลยครับพี่
อ๋อ
มันยืนอยู่เฉยมัน
นี่ใครวะเนี่ยผมก็งอกข้างหน้า
ไปตามพี่ตามไปตาม
แฮร์รี่แฮร์รี่
เอ้ยเราไม่ต้องไอ้นี่เราไม่ต้องกดอีโมทที่อะไรนะโอเคปะ
เฮ้ยเฮ้ย
ให้ตามคุยเชื่อกูยังไงก็ได้ตี
ง่วงว่ะ ดูข้างหลังดิ
เออแจ็คเดี๋ยวคุยคุยนี่จบแล้วเดี๋ยวไปเจอแจ็คนี่
ได้พี่
คืองี้เมื่อวานแก๊งเทียมาคุยกับพี่
ครับพี่ ว่าไงครับ
เขามายื่นข้อเสนอให้
ว่าไงครับพี่
เขาบอกว่า คือเขาอะมีปัญหากับฮิโรชิอยู่ แต่เขาบอกว่าถ้าสมมุติว่า รอรอหลังประมูลได้ไหมพี่ เออพี่ก็บอกถ้ารอค่ารออะก่อพันตัว แต่เออเขาเสนอมาให้นะเขาบอกเออเกาะพันตัวนะพี่เขาก็โอเคที่จะจ่าย
แล้วแต่พี่เลยอันนี้พี่ตัดสินใจได้เลยพี่
เออแล้วก็อีกข้อเสนอหนึ่งก็คือ ถ้าสมมุติจบเลยอะครับแบบไม่ตีเลย คือเขาอะอยากไปแก้กับฮิโรชิ พี่ก็เลยเขาให้เขาเสนอมาเขาบอก12M พอไหม
12M พี่ว่าไงพี่
พี่ก็พี่ว่าถามว่าโอเคได้ไหมมันก็โอเค12ไม่เกิน15ประมาณนะก็พี่ว่าก็โอเคอะ
ได้พี่แล้วแต่พี่เลยเนี่ยผมไม่ได้อะไรกับเทียแล้ว
เออตอนแรกพี่กล่าวว่าเออถ้าพี่อยากคิดว่ากล่าวว่าจะให้แจ็คมาคุยไงกล่าวว่าเออเดี๋ยวลองให้แจ็คคุยดูก็ได้อะไรประมาณนี้ แต่ถ้าคิดว่าเป็นไงแจ็คก็คิดว่าพี่ว่าโอเคอะ 12M 13M เราก็ไม่ต้องตีด้วย
ได้พี่ได้สบายพี่เอาเลย ได้ครับพี่ชิวๆเรามีของทรัพยากรเพิ่มด้วยได้เลยเอามาเลยพี่
อืม เออโอเค
ได้ครับพี่
ที่ถือปืนลูกซองที่ยิงกันตรงนั้น
แล้วเมื่อวานทำอะไรกันไปบ้างอะ
ก็มีปากเสียงกันเลยครับตรงนั้นครับพี่
ควรไหม
หลังคุยนะพี่มืด
ทั้งคู่ทั้งคู่อะครับควรไหม
ไม่เมื่อวานคือ SMD ก็ไม่ได้พูดอะไรนะครับแต่เดินออกไปไดมอนด์เฮดก็ด่าแล้วก็แทงนะครับ
ได้ยินหมดแหละได้ยินหมดได้ยินหมด ทั้งคู่เลย
ใช่ครับเพราะว่าก็ไดมอนด์เฮดผมตอนแรกก็เดินออกไปแล้วเบอร์เฉยๆนะครับไดมอนด์เฮดมันก็เปิดด่าสภาก็น่าจะเห็นนะครับ
ทำเสียงจะร้องไห้ไอ้เหี้ย ล้อหลอกมันจะร้องไห้
จริงๆไม่ควรทั้งคู่ครับ เราให้เกียรติสภาบ้างปะเนี่ย หึ เราทำกันแบบเนี้ย แล้ววันนี้เรามาทำอะไรกันอีกอะ จะด่ากันตรงนี้อีกไหมเนี่ย
เขา ไม่ด่าครับพี่ไม่ด่าเมื่อวานเห็นเขาท้า50ใบต่อครับพี่ ก็เลยมาคุยดู
เมื่อวานผมเห็นพี่ตั้มพูดนะครับว่าจะเล่นต่อไหมผมก็ถามพี่ตั้มว่าจะเล่นวันนี้เลยเหรอ แต่ผมก็เห็นพี่ตั้มเงียบไป
ไม่ได้เงียบนะ
ก็ไม่มีใครได้ยินนะครับ
แล้วถ้าเรายังทำกันอย่างนี้อยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแก๊งอื่นมา มันจะมีใครเคารพพี่ปะ ถูกต้องปะเมื่อวานพี่ได้ลงโทษอะไรสักอย่างปะก็ไม่มีนะ ถูกไหมพี่อยากให้คิดได้กันนะ
เข้าใจครับพี่ ขอโทษด้วยครับได้ไหมขอโทษด้วยครับ
มาวันนี้มีอะไรกันครับ
เห็นหมึกพูดกับผมเมื่อวานครับตอนที่ผมจะออกแล้วจะกลับแล้วครับตอนเงียบกันหมดแล้วครับตอนนั้นเพไปหมดแล้วคือเขาท้า50ใบต่อครับ พี่สภามีพี่สภายืนอยู่ด้วยนะครับตรงนั้นอะ
ไม่ได้พูดนะครับ ไม่ได้พูดนะครับ แจ็คคุยกับแจ็คคุยกับเขือไม่ใช่เหรอหน้าสภา
ให้พี่สภาพิจารณาดูครับ
เดี๋ยวถามให้กัน
ทีแรกก็เขือก็ถามไปแล้วว่าจะเล่นต่อพรุ่งนี้เหรอจะเล่นต่อตอนนี้เหรอก็ตั้มก็ไม่ได้พูดเลยเนี่ยครับ
ก็ตอนนี้อยากเล่นต่อถ้าตอนนี้อยากเล่นต่อเล่นไหมล่ะ
ไม่เล่นครับไม่เล่น
เล่นแหละครับเมื่อวานก็เปิดข้อเสนอให้ไปแล้ว วันนี้ก็อยากพักผ่อนแล้วครับ
แต่เหมือนมีปากเสียงนะ
ปากเสียงวันนี้เหรอครับตั้ม
ทุกตอนเลยครับเหมือน จากจบ story ไปก็
ไม่น่ามีใคร
ไม่น่ามีนะครับ
ไม่ต้องพี่ว่าต้องลองถามหลุยอ่ะลองถามหลุยไหมเพราะว่า ตอนที่เคสสุดท้ายมันหลุยขอพูดมาหลุยบอกว่าเนี่ยขอต่อไหมพี่ผมอยากเล่นต่อหรืออะไรอย่างอะไร
ไม่คือตอนนั้นมันก็อยู่ใน story ไม่ใช่เหรอครับพี่เกตคือ
ไม่
หน้าพาจบมันก็จบแล้วนี่พี่
ไม่ใช่ที่หลุยพูดกับพี่อ่ะที่บอกว่าเนี่ยถ้าจบเนี่ยผมขอต่อย50นะพี่
อยู่ได้ยินปะ
เดี๋ยวรอพี่สภาก็ได้ครับพี่เกตเพราะว่าพี่สภายืนอยู่หลายคนเลยเมื่อวาน
ไม่ได้พูด
ใช่เพราะว่าถ้าเกิดจบจริงเมื่อวานสมมติพวกผมด่าไปอีกฝั่งก็คงเงียบอะแต่ว่ามันก็ยังด่ากันอยู่อะแสดงว่ามันก็ยังไม่เคลียร์กัน
แต่คือพวกผมต้องยอมโดนด่าฟรีเหรอตั้ม
อ้าวคน
ก็ถ้าไม่ด่าฟรีก็ตีกันก็งั้นก็ไม่เป็นไรงั้นก็ตีกันให้เคลียร์ไง
เมื่อวานเขายังแซวแกงแตกอยู่เลยพี่พูดไปดิไอ้ลุยอะ
ไม่อยาก กลัวครับ
เขื่อไม่สบายก็เงียบก็ได้นะเอาจริง
หน้าสภา
อยากพูดครับพี่
เขื่ออยากพูดตั้ม
เสียงผมหล่อครับมัน
ใช่ เสียงเขื่อมันหล่อก็เลยอยากให้เขื่อมันพูด
โดนบูลลี่ครับอย่าร้องนะครับผมบอกก่อนนะ
โดนบูลลี่กลับอะไรครับ
บูลลี่ไม่ดีนะครับ
เตือนแล้วนะ
เสียงผมเป็นอย่างนี้อยู่แล้วบูลลี่อะไรครับผม
เตือนแล้วนะเตือนแล้วนะ
พี่พูดไปดิที่มันแซะพี่แก๊งแตกเมื่อวานเลย
เตือนแล้วนะ
พอแล้วรอก่อนรอสภาดีกว่า
แล้วอยากตีกันไหมครับหรือยังไง
SMD ไม่อยากตีครับเพราะว่าตอนนี้ไม่ไหวกับ Diamond Head เลยครับ
ใช่ครับ
เรามาทำเสียงแล้วหรอกนะพี่แจ็ค
เข้าใจ แต่รอพี่สภาก็ได้รอหลักฐานรอพยานจากสภาก็ได้ครับไม่เป็นไร50 ใบเอาอยู่แล้วชิว
ถ้า5 ใบ 10 ใบผมก็พอเล่นให้ได้อยู่ครับ Diamond Head
นี่คือแล้วหรอกนะ
แต่50 ใบไม่ไหวครับด้วยของผมก็น้อยด้วยอะไรด้วย
คือเนี่ยอันเนี้ยคือผมพูดตรงๆนะคือได้ยินอย่างนี้ก็คือผมอยากตีครับจากเรื่องเมื่อวานหลังจากที่คุยจบไปแล้วเพราะว่าจากที่คุยตรงนี้ก็คือไม่ได้กลัวจริงๆผมคิดว่าตีกันน่าจะโอเคกว่า ที่จะมายืนเถียงกัน
ไม่ก็คือตีแพ้ไปมันต้องกลัวเหรอตั้มมันทำไมมันต้องกลัวเพราะอะไรอ่ะ ตีจบก็คือจบดิทำไมต้องกลัวต้องก้ม
ก็นี่ไงก็50 ใบนี่ไง
ก็อยากตีให้กลัวไง
พี่หมึกก็ไม่ได้มีเรื่องกัน
พี่ตีอีก100 200ใบผมก็มันก็ไม่ได้กลัวหรอกครับพี่แต่ว่ามันก็แค่ยอมรับครับว่าแพ้ครับพี่ตั้ม
ใช่ครับใช่ใช่
ไม่เป็นไรก็ได้ครับตีเพราะว่าอยากตีก็ได้ครับ
แต่ SMD ไม่อยากตี
SMD ไม่อยากตีด้วยครับตอนนี้ เล่นจบไปเมื่อวานนี้
ก็รอพี่สภาพูดแล้วกันนะครับถ้างั้นนะ
พี่มืดว่าไงครับพี่อย่างนี้
แป๊บหนึ่งนะ
พี่ตั้ม
เพราะว่าไม่อยากตีแต่ว่าพูดแบบนี้ผมว่ามันก็
พี่ตั้มผมแต่ผมจำได้อยู่นะคำหนึ่งอ่ะ เมื่อกี้เขือบอกว่านะตี10ใบใช่ไหม แต่ tier เรามันต้อง50ใบขึ้นไม่ใช่เหรอ tier โกเรา
ก็เพิ่งจบมาปีของมันมีน้อย
โอเค ถามว่า พี่ได้คำตอบแล้วแหละจากทางสภาเมื่อกี้ มีสภาได้ยินแหละ ได้ยินไหมได้ยินจริงแต่สุดท้ายแล้วอ่ะ การกระทำเราทั้งคู่อ่ะทั้งสองคนเลยอ่ะ โคตรไม่ดีเลยนะเมื่อวานอ่ะ โคตรแย่เลยนะ ถ้าอยากตี มีแค่ข้อเสนอเดียว อยากฟังไหม
ครับ พี่มืด
ข้อเสนอเดียวนะ ออกสภาทั้งคู่แล้วไปตีกันให้พอใจประมูลรถไม่ต้อง ดีกันเมื่อไหร่ตีกันจนแบบเล่นกันจนเป็นผู้เป็นคนเมื่อไหร่อ่ะค่อยกลับมาประมูลรถ
เอาก็ได้นะกูก็
ดับเฮดเอาครับ
ก็ได้
ดับเฮดเอาครับ
สวยพี่สวย
SMD ไม่เอาครับ SMD ไม่เอาอยากอยู่
ไม่เอา อยู่ในสภาดีกว่าครับอยู่ภายใต้สภาดีกว่าครับ คิดกันได้ครับอยู่สภาดีกว่า
พูดอร่อยพูดอร่อยไอ้เอาช็อตอีกแล้วพี่แจ็ค
เพราะเขาท้าครับผมก็เลยต้องรับคำท้าเขาหน่อย
เข้าใจครับ เข้าใจเลย แต่เมื่อวานไม่มีใครให้เกียรติเลยอ่ะ
ครับพี่
SMD ต้องขอโทษสภาด้วยครับเรื่องเมื่อวานครับ
ขอโทษด้วยครับขอโทษสภาเรื่องเมื่อวานด้วยครับ
นี่
อยู่ในสภาต่อครับ
หล่อไปพี่
ขนาดเรื่องแค่แบบแค่เปียกพูดแค่ไม่กี่คำยังโดน50ใบเลยครับแต่ว่ารอบนี้ก็สัก50ใบจะเป็นอะไรไป
จริงๆไม่ติดเลยนะถ้าเราไปด่ากันที่อื่น มาเรื่องแบบเนี้ยได้เล่นอยู่แล้ว ถูกปะล่ะ
งั้นอันนี้ก็ได้ครับพี่มันมีอีกเรื่องนึงที่ผมส่งรูปไปให้พี่สภาครับ ลองพิจารณาดูหน่อยครับ ให้ผู้หญิงไปครับ
เอางี้แล้วกัน ถ้าอยากตีจริงๆไปคุยกัน อย่างที่พี่บอก ใช่ เรื่องอะไรอ่ะแต่ถ้ายังอยากอยู่ทั้งคู่
SMD ตอบเลยครับ SMD ยังอยู่อยากอยู่กับสภาอยู่ครับไม่ตีครับ
ไปคุยกันดีกว่าครับ
เหี้ยกระจอก
ไม่ให้เกียรติพี่มือ
เหี้ยกระจอกไอ้ควายทำทรงไอ้เหี้ยกระจอก
ต้องดูในมุมพวกผมอะครับกับสิ่งที่ เขาพูดหรืออะไรอะผมคิดว่าเขา บอนนะจริงๆแล้วอะ ไม่ใช่ผมไม่เกรงใจหรือว่าไม่ให้เกียรติสภานะครับแต่ว่า นั่นแหละครับ
แทงกันด้วยนี่เมื่อวาน
ก่อนแล้วก็โดนยิงด้วยผมโดนยิงด้วยครับ
คือจริงๆแล้วครับถ้าเราให้เกียรติสภากันจริงทั้งคู่นะเรื่องเมื่อวานไม่มีทางเกิดขึ้นแน่นอน
ใช่
ผมได้ยินจากน้องผมนะว่าน้องผมตะโกนเตือนกันหมดแล้ว
ไม่เถียงเลยครับตรงนี้ผิดจริงๆครับ
ยิงก็แล้วก็ยังไม่หยุด สุดท้ายวันนี้มา พวกผมก็รับฟังให้อยู่แล้วแหละแต่
ครับพี่
ก็อย่างที่พี่มืดบอกครับ
พี่ไม่บอกให้สภาคนไหน ทำร้ายเราเลยนะเห็นไหม
ครับพี่
พี่อยากให้เราเข้าใจด้วยตัวเองกันมากกว่า นั่นแหละอย่างที่พี่บอกแหละถ้าสมมุติถ้ายังอยากอยู่ทั้งคู่ก็ ไปลองคิดทบทวนทุกเรื่องก่อนดีกว่า จริง
ครับพี่
ๆไม่งั้นจริงๆโอ้โห ด่ากันขนาดนั้นทำอะไรพี่ปรับได้หมดนะทำไมพี่ไม่เลือกปรับอ่ะ ปรับไปเราโดนค่าปรับเราก็คิดว่าการด่ามันก็คือการโดนค่าปรับสู้พี่ไม่ปรับให้เราคิดกันเองได้ไม่ดีกว่าหรอ
โอเคครับพี่งั้นก็เอางี้ก็ได้ครับพี่ พวกผมมายินดีที่ข้อเสนอของพี่ครับแต่ว่า MD เขาไม่กล้าใช่ไหมครับที่เขาพูดมา
ไม่ใช่ว่าไอ้นั่นครับแต่ว่ายังอยากอยู่ครับสภาอยู่
อยากอยู่สภาอยู่ครับถ้าจะไม่ให้จะออกก็ออกไปเลยครับ
อ้าวไล่ผมไหมครับ มีสิทธิ์อะไรมาไล่
จะออกไงไม่ก็คุณบอกคุณจะออกผมจะอยู่ตรงนี้
เอาไหมครับเอาอย่างเราตีกันไหม
ไม่เอ็มดีไม่เอาครับคุณแจ๊คครับ
เอาไหมครับ
ดีไม่เอาครับผมก็พูดไปหลายรอบแล้วครับ
อยู่ประมูลรถอยู่
อย่างหายเฮียเนี่ย
ใช้ได้ของสภามันดีกว่าครับแจ็คผม
จริงๆแล้วแก๊งเราทั้งคู่ก็ ใหญ่ทั้งคู่นะลองคุยกันดีๆก็ได้สักวันหนึ่งอะผมว่าแก๊งใหญ่ๆทั้งสองคนอะมัน ผมว่ามันคุยกันได้เราเล่น story ที่แบบ ไม่ต้องไปเดือดขนาดนั้นอะ เราเล่นกันด้วยความพร้อมทั้งคู่เต็มใจเล่นด้วยกันอะ ผมว่ามันก็สนุกไปอีกแบบนะ
ก็ไม่ได้พูดอะไรเลยก็นี่ไง ก็เขายื่นข้อเสนอมาเราก็รับไงเรารับข้อเสนอของสภาเลย
ช่วงนี้ก็ เบรกๆก่อนแล้วกัน ไม่มีอะไรหรอก
ได้ครับสภา
เดี๋ยวถ้ามันมีปัญหาอะไรขึ้นมาจริงๆอ่ะ ตรงนั้นอ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันก็ได้
ถ้าโปรเทคหลุดทั้งคู่มันเฟี้ยวเลยเนาะ
ตรงนี้ลองทบทวนดูก่อน แต่ถ้ารู้สึกว่าพี่ตัดสินไม่พอใจอะไรก็ ลองมาคุยกันก็ได้
เอาด่าไหมเอ้ยด่าไหมเอ้ยด่าไหมเอ้ยด่าไหมอ่ะเอ้ย
ได้ครับสภา
ด่าไหมอ่ะบ้า
ประมาณนี้แหละ แต่ถ้าอยากเล่นกันไปคุยกันดูได้ครับแล้วค่อยมาบอกผมก็ได้ ไม่ยากไม่ยาก
ได้ครับพี่ได้ครับพี่ผมได้หมดอยู่แล้วครับยินดีทุกข้อเสนอของพี่สภาแล้วตอนเนี้ย
ประมาณนี้แหละ ไปแยกย้าย
โอเคครับพี่มืดขอบคุณมากครับ
พี่มืดขอบคุณมากครับ